ในงานวันเกิดคุณฤทธิ์ลือชานะครับมีสามนางเอกไปร่วมงาน ท่านนี้ครับก็คือคุณอาภาพรกรทิพย์นี่จากหนังเรื่องดอกฟ้าและโดมผู้จองหองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านนี้ครับคุณราตรีวิทยวัฒน์นี่จากหนังเรื่องผู้พันเรือพ่วงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และท่านสุดท้าย คนนี้ครับคุณดวงเดือนติไทยสงฆ์ นี่จากหนังเรื่องชาติอำมหิตปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ก็ไปร่วมงานวันเกิดคุณฤทธิ์ลือชา หก สิงหาคมทุกปีครับและต่อจากนี้ไปนะครับก็คือภาพในปัจจุบันที่สุดนะครับ เมื่องานวันเกิดคุณฤทธิ์ลือชา หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา อยู่ในชุดสีขาวนะครับมีหน้ากากปิดหน้านิดหนึ่งนะครับ คุณดวงเดือนจิไทยสงฆ์ครับนี่ครับเป็นภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณดวงเดือนก็ มาแทนคุณสรพงษ์ชาตรีนะครับซึ่ง สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นจะมากันทุกปี และอีกท่านหนึ่งนะครับที่กำลังกอดกับคุณฤทธิ์ลือชาคนนี้ครับ เป็นนางเอกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ คุณอาภาพรกรทิพย์ตอนนี้ถ่ายรูปกับคุณวินัยพันธุรักษ์นะครับ ในงานนี้ค่อนข้างจะถ่ายรูปลำบากนะครับผมก็จะถ่ายได้แต่ละครั้งนี้ ต้องค่อยๆแหวกกล้องนะครับทั้งมือถือแล้วก็กล้องของสื่อต่างๆนี่เพื่อนนะครับถ่ายรูปคู่กับคุณอาภาพรกรทิพย์ คุณน้ำขิงแล้วก็แม็กกี้นะครับอยู่ในกลุ่มวัยหวานวันวานของพวกเราเนี่ยครับ ในงานจะไม่มีรูปผมนะครับเพราะว่าผมเป็นคนถ่ายวิดีโอ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปกับเขานะครับนี่ถ่ายกับคุณอาภาพรแล้วคนนี้คุณแตนครับราตรีวิทยวัฒน์นะครับ นี่ครับยืนถ่ายรูปนี่ต้องซูมเข้าไปนะครับไม่งั้นก็ไม่ได้ภาพ และที่สนุกสนานกันบนเวทีครับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณสดใสร่มโพทองนะครับแล้วมีคุณแตนราตรีวิทยวัฒน์ คุณอาภาพรกรทิพย์ขึ้นไปเป็นหางเครื่องนะครับสนุกสนานเจ้าภาพในงานครับคุณฤทธิ์ลือชาติ๊บครับ แจกติ๊บให้กับ สองดาราสาวที่มาร่วมสนุก ในงานวันเกิดคุณฤทธิ์ลือชานะครับเมื่อวันที่หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา จริงๆคลิปตัวนี้นั้นผมถ่ายเต็มก๊อปปี้นะครับนี่คุณกรุงศรีวิไลนะครับขึ้นร้องเพลงด้วย แต่ว่าผมไปลงในเฟซนะครับไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ YouTube ก็ตัดมาเฉพาะช่วงสั้นๆนะครับที่ให้เห็นสามนางเอกหนังไทยในสมัยก่อน ที่มาร่วมงานวันเกิดคุณฤทธิ์ลือชาครับ